Hi สวัสดีค่ะทุกคน นี่ออมอยู่กับสาวน้อยมีย่านะคะ นักยิง เอ็ม เอ็ม ของเรานะคะ ก็มาฝึก skill ในโหมดคลาสสิกนะคะ กับมิย่านะคะ ก็เป็นการเล่นตัวใหม่ๆ ในโหมดคลาสสิกนะคะ ตอนนี้ก็มากับเพื่อนกด ห้า คนนะคะ มีแฟนนี้ มีอีดิท วิล แล้วก็อาร์ลอตค่ะ ว้าว โอ้ฝั่งตรงข้าม โนแลน แกรนเจอร์ โอ้ แกรนเจอร์โหดมาก โดนทีเดียวนี้อาจจะตายได้เลยนะคะ ว้าว แต่ต้องลองดูค่ะ เรามีอีดิทแทงนะคะ กึ่ง เอ็ม เอ็ม เหมือนกัน
Welcome to Mobile Legends!
ก็ เดี๋ยวมาลองดูนะคะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
ก็ไปบนกับเพื่อน
All troops deployed!
กับแทงนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ <laughs> ปะ ตอนนั้นแบบคอมโบกันดีมาก
Let's decorate the Christmas tree with our trophies.
ตามเมื่อกี้นะคะ <laughs> มีย่าตัวตึง กำลังหัดเล่นนะคะ นักยิงฝึกหัด ต้อง
I wonder what gifts I will receive this year.
หลบหลังก่อนนะคะ อยู่นี่หรือเปล่า เธออยู่นี่ไหม อ้าว ไม่มีใครอยู่นี่ ไม่น่าใช่ <laughs> กำลังฝึกหัดนะคะทุกคน <laughs>
Enjoy the snow and the moonlight.
กำลังอยู่ในโหมดฝึกหัด เราต้องคารวะ อีดิทนะคะ เขาเป็น เขาเล่น เอ็ม เอ็ม มา ก่อน
Where is my sledge?
โอ้ อุ้ยคาป้อมเลยเหรอเพื่อน โอ้โห ultimate ultimate
Ally has been slain.
โอ้โอ้ย ออมยังไม่มี damage อะไรเลยนะคะ
The sound of falling snow is so soothing.
ต้อง ขออภัยเพื่อน อีดิท
Launch attack! An enemy has been slain.
อือหือกลาง รอก่อนได้ไหม
Double kill.
อุ้ย เรนเจอร์หายไปไหน นั่นไงมาแล้ว พูดถึงก็มาเลย อือหือ ยึดขาไปหนึ่งดอก จังหวะนั้นเอง มานาออมก็จะหมดแล้ว เอ้า อุ้ย อุ้ ย
Ally has been slain.
เอ อ เพื่อน
Would you like a gingerbread?
ตอนนี้แบบ โอ้โห มานาหมด
Initiate attack!
ยังได้ไหมเนี่ย
Unstable network.
I see reindeers dancing in the snow.
ฝั่งนั้นก็ไม่กล้าเอานะคะ
An ally has been slain.
อู้
The enemy has slain the turtle.
อุ้ย
An enemy has been slain.
อู้ได้ด้วย เอาไม่ได้อะไรเลยนะคะ
Double kill.
อือหือ
Unstable network.
อยากได้อะ ได้ปะเนี่ย โอเค กลับแหละ อุ้ย
Jingle bell, jingle bell, jingle.
อุ้ยอุ้ย เยอะเยอะ เออ
I'm in the midst of
ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ
party.
ก็จะประมาณนี้ โอ้โห เยอะ อื้อ หือโดนลุม
Ally has been slain.
อื้อหือ เมื่อกี้ยังอยู่
Snowflakes are a gift from the moon goddess.
ล่างอยู่กลางกันอยู่เลยอะ มาเร็วจัง ไม่ได้แหละ วิวมาช่วย
Let's decorate the Christmas tree with our trophies.
โอ้โห แต่ฝั่งตรงข้าม เล่นดีอะ เข้าไวออกไวนะคะ เดี๋ยวเขาเห็นหมดแล้ว
Request backup.
I see reindeers dancing in the snow.
Unstable network. Launch attack!
เขาเห็นหมดแล้ว เอา เวลยิงไปไหนอะ เออ เวลใช้อัลติเมท
An ally has been slain.
ใช้อัลติเมทยิงอะไรอะ
Request backup.
Christmas surprises.
Okay. Ally has been. You destroyed a turret.
อื้อหือ อุ้ย
Rampage.
The bell
โอ้ย
fell.
อุ้ย ต้องขอ
Launch attack.
อุ้ย ต้องขอโทษ อีดิทนะคะเมื่อกี้ ยิงป้อม เล็งป้อมเขา อีดิทก็เลยตายเลย โรเจอร์ก็เลยรอดเลย โอ้โห ฝั่งนั้นฆ่าไปสิบเอ็ดแล้ว
Okay.
เราต้องใจร่มๆนะคะ บอกตัวเอง
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
ไปช่วยกลางแล้วกัน
An enemy has been slain.
ว้าว
The enemy has slain the turtle.
อื้อหือ จังหวะนั้นเอง
Christmas surprises!
อื้อหือ
Shut down.
จังหวะนั้น โอ้โห ยิงไม่เข้าเลย
Our turret has been destroyed.
อุ้ย ยิงไม่เข้าเลย
Shut down.
อื้อหือ
You destroyed a turret.
สายหลอยป้อมนะคะ ออมก็ สู้ใครไม่ได้ตีป้อมไว้ก่อน
Our turret is under attack. He
อือหือ อื้อหือ
Where is my sledge?
อุ้ย
Unstable network.
We will have a grand feast after this battle. Christmas surprises!
โอ้
Enemy has been slain.
โอ้ ยึดขา
You have slain an enemy.
อื้อหื อ อุ้ย
Request backup. Been slain.
ว้าว ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก อุ้ย ไม่น่า รอด
Ally has been slain.
ออมก็น่าจะช่วย <laughs> ช่วย ช่วยไม่ได้ อุ้ยแบบนี้
No matter where we are, Christmas is Christmas.
อืมโอ้โห ยิงไม่โดน โอ้โห ยิงไม่เข้า
I'm gonna miss this party.
เดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะ ว้าว
An enemy has been slain. Ally has been slain. Request backup. Launch attack.
We will have a grand feast after this battle.
อย่างน้อยป้อม
An enemy has been slain.
เรากับเขาก็ต่างกันนะคะ
Enjoy the snow and the moonlight.
อุ้ย ไปไม่ถึงตัว
An enemy has been slain.
Christmas surprises!
อุ้ย อู้
The sound of falling snow is so soothing.
รอก่อน รอได้ไอเทมก่อนนะคะ
An ally has been slain.
อุ้ย โอ้สถานอื้อหือ
Has been slain. You have been
โอ้โหแฟน
The bell fell.
slain.
ว้าว เราเข้าออกไม่พร้อมกันนะคะ support เราตาย แต่เราก็ตายสอง ฝั่งนั้นตายหนึ่ง โอ้แฟนพิวโอ้
Initiate
Jingle
เกือบตาย
retreat.
bell, jingle
โอ
Ally has been
bell,
้ ย
slain.
jingle all the way.
ฝั่งนั้นเยอะนะคะ แฟนนี้ก็เลยไม่รอด
Request backup.
ทำไมแหลก
Initiate retreat.
Christmas surprises.
อือหืออื้อหืออื้อหือโอ้
Enemy has been slain.
รอก่อน
Double kill.
รอก่อน จะไปไหน
Triple kill.
ว้าว ปีศาจเรา triple kill
I see reindeer dancing in the snow.
Our turret is under attack.
อุ๊ย อืมฝั่งนั้น support สอง
Our turret has been destroyed. You destroyed a turret.
ไม่เป็นไรออมอู้
Shut down.
Christmas surprises.
อู้ อู้เกือบตาย <gasps> ตายเถอะ โอ้โห เกือบตาย
Shut down. Enemy double kill.
อุ้ยช่วยไม่ได้จริงๆ
An enemy has been slain.
เมื่อกี้เพื่อนแบบ ช่วยเต็มที่นะคะ ออมไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหว ไม่อยากฝืนนะคะ อุ้ย
No matter where we are,
สตัน อุ้ยเอาป้อมนะ
Christmas is Christmas.
ว้าวคอยป้อมสุดยอด โอ้แฟนโอ้โหแฟนนี่โหดมาก
Slain.
แฟนนี่อย่างโหดต้องให้เขานะคะ แมตช์นี้ออมโดนเละเลยอะตายไปห้า
Initiate retreat.
โอ้บ้านล่าง ไม่ได้กันบ้านเลยนะ
Let's decorate the Christmas tree with our trophies.
คะ ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเอง เดี๋ยวขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วจ้า
Killing spree.
เดี๋ยวขึ้นไป
Shut down. Enemy killing spree. Initiate retreat.
จะมีคนรอเราอยู่ไหมคะ ทุกคนว่า
Initiate retreat.
Christmas surprises.
หายตัว
Ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain.
อือหือ
Enemy double kill.
ลาก่อย
Request backup. Your team destroyed a turret.
อย่างน้อย ป้อมก็แตกนะคะ
Been destroyed.
ป้อมฝั่งนั้น ป้อมน่าจะต้อง ไปอยู่กับเพื่อนนั่นแหละค่ะ
Enjoy the snow and the moonlight.
เพื่อนน่าจะต้องการ เอ็ม เอ็ม เพื่อนบอกเพื่อนหน่วงนะคะ อุ้ย โอ้โห เพื่อนนี่
Christmas surprises.
อุ้ยโดนแย่ง <gasps> My God โดนแย่ง เศร้า อุ้ย
I see reindeer dancing in the snow.
อุ้ย
Ally has been you have slain an enemy.
อุ้ย โอ้โหโดน ว้าว
Initiate retreat.
ตายเลย
Has been slain.
โดน damage แรงมาก อุ้ย ว้าว
Rampage.
ฮีโร่ใหม่นะคะ โนแลนอย่าง โหด
Ally has been slain. Unstable network. Our turret is under attack.
โอ้โห เพื่อน เพื่อนพากันแหลก สุดยอด
Our turret has been destroyed.
เข้าใจความแหลก
The enemy has slain Lord.
ว่ามันเล่นยากมากๆ
Our turret is under attack.
Christmas surprises.
Unstable network.
I wonder what gift I will receive this year.
ก็ พยายามจะไม่เปิดเผยตัวมากนะคะ
Would you like a gingerbread?
โอ้แต่ เราลืมไปหรือเปล่าว่านี่คือคลาสสิกทุกคน
Where is my sledge?
โอ้โห คลาสสิกนี้ว่า
Ally has
Christmas surprises.
แรง โหดมาก โหดเกิน
Snowflakes are a gift from the moon
An enemy has been
โหดค่ะ
god.
slain.
ทุกคน เฮ้ย โอ้โห
Ally has been double kill.
อุ้ยนิดเดียว
Enemy unstoppable. Shut down.
โอ้
Well played.
ให้เขาไปเถอะค่ะ
Initiate retreat.
Christmas surprises.
Double kill.
อือหื อ
Your team destroyed a turret.
ถ้าจะหนี เร็วขนาดนั้น <laughs> ให้เขาหนีไปเถอะค่ะ
Let's decorate the Christmas tree with our trophy.
Our turret is under attack.
อือหือ
Our turret has been destroyed.
ต้องได้ป้อม
You destroyed a turret.
อื้อหือ แล้วก็ขโมยคีป
I see reindeer dancing in the snow.
อุ้ย อุ้ยเกือบ เกือบไม่ได้นะคะ
Christmas surprises.
หายตัว หายตัวไปตีคีป โนแลนเกิดแล้ว เราต้องระวังโนแลนค่ะ
Where is my sledge?
ออมชอบมายืนตรงนี้อ่ะ มันรู้สึกแบบได้เปิดแมป
Let's decorate the Christmas tree with our trophies.
จะได้รู้ด้วยว่า
Christmas surprises.
An ally has been slain.
อุ้ย
Ally has been slain.
อื้อหืออุ้ยแรงโอ้
An enemy has been slain. Killing spree!
อู้
You have been slain.
ออมโดนอะไรอ่ะ
Double kill.
โอ้โห โดน
Shut down.
support ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ว้าว ไม่น่าเลย เมื่อกี้ ถึงตัวจะเล็กแต่ใจก็ใหญ่นะคะทุกคน อื้อหือ มันเอาหลอดหรือเปล่า ไม่เอาหลอดนะคะ โอ้โห แต่ว่าฝั่งนั้นนำไปเยอะอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวต้องตามไปแล้ว
Enjoy the snow and the moonlight.
ค่ะ เดี๋ยวออมต้อง save save พยายามยืนหลัง ให้ได้มากที่สุดนะคะ โอ้แฟนนี้ไม่เก็บอะไรเลยเหรอ โอ้โห อุ้ยแฟนนี้
He
เสี่ยวสันหลังแฟน โอ้โห มันสะเทือน
Christmas surprises.
An enemy has been slain.
อุ้ย อือหือ เสี่ยวสันหลังแฟนนี้เลยเอื้อ
I wonder what gift I will receive this year.
An enemy has been slain.
โอ้ โนแลน โนแลนก็พิ้วจัด
Launch attack!
อู้อะไรอ่ะ
The sound of falling snow is so soothing.
อ่ะ จะขโมยคีป
He
อุ้ย
Killing.
ว้าว
The bell fell.
Initiate retreat.
ลืมดู
Okay.
บางทีแบบก็หลแบบหลงนะคะว่าเราเล่นแบบ เอ็ม เอ็ม บางทีก็
Enemy Initiate retreat.
ลืมว่าเล่น เอ็ม เอ็ม อยู่
Okay.
นึกว่าเล่นไซคอป ไซคอปนี่เอาตัวรอดจริง เอาใหม่ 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 ตอนนี้เราตามแบบเยอะอยู่นะคะ ตายไปแปดแล้วอ่ะ ออมอ่ะ อื้อหือ ตายแบบ
Your team destroyed a turret.
เป็นเบือเลย
Slain Lord.
ไม่ เป็นไร
Would you like a gingerbread?
เดี๋ยวออมจะ ช่วยทุกคน
Request backup.
แต่ตอนนี้ ออมต้อง
Christmas surprises.
ตีหลอด อู้ อู้
Our inhibitor turret is under attack.
อู้ อู้ อุ้ย เอื้อ อู้
I'm gonna miss the party.
ว้าว
Ally has been slain.
อือหือ
Initiate retreat.
อุ้ยเสียดาย อู้แฟนนี
Our inhibitor turret is under attack.
ว้าว
Our turret has been destroyed.
สิบวิ เพื่อนจะกันได้ไหมเนี่ย
Our turret has been destroyed.
โอ้ ยแฟนนี
Our base is under attack.
แฟนนี แพ้นะคะ ตามระเบียบ อือหือ
Defeat.
โห ดูความทนทานไม่มีเลยนะคะ อือหือ กดถูกใจ อุ้ยแต่เพื่อนแฟนนี้เล่นดีนะคะ ฝั่งนั้นก็คือเข้าขากันสุดๆซัพพอร์ต
To protect her.
สุดยอดนะคะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับ แมตช์นี้ก็สนุกสนานเฮฮากันไปนะคะ กับมิย่าค่ะ นี่ออมก็มาเล่นมิย่ารัวๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็สนุกดีค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะว่าออมจะเล่นตัวอะไร จะเล่นมิย่าอีกหรือเปล่า มิย่าเล่นสนุกแล้วก็ตีป้อมไหว ด้วย โอเคค่ะ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สนุกมาก